สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะมื้อนี้คนไกลบ้านหลานพ่อแลพาพี่น้องมาหาหน่อไม้อยู่อิตาลีค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะมื้อนี้พุ่นน่ะสาวหาหน่อไม้สาวอิตาลีอัน
เบิ่งน้องใหม่หลายๆ
น้องนกค่ะ
เดี๋ยวจะหักให้ดู
น้องนกค่ะ แล้วก็น้องแนนค่ะ
น้องใหม่หลายๆค่ะ
แล้วก็น้องเมย์ค่ะมาหาหน่อไม้พี่น้องพี่น้องเบิ่งหน่อไม้
เดี๋ยวนี้ได้หักให้นะเขาดู
นางเอาหน่อไม้
นี่ค่ะ หักเลยเนี่ยหน่อไม้หักเอาเลย
หน่อใหญ่ๆไหมพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย
คุณได้คุณกับแม่ได้
สุดหาหน่อไม้คืออันชิกแท้เธอ
อุ้ยพี่เมย์ทำไมนี่มันไม่ได้อะ ตัวเองหักยอดสูงไป
ใส่เบิงโอ
ต้องหัก้ต่ำ
ยเสียดาย
เหรอ
ผู้น่ะนางน้อยใหญ่ๆผู้น่ะ
ต้องจับแบบว่า
เนี่ยเหรอ
จ้า
จับคนๆนิดนึงแล้วก็หักเข้าไปหักข้างบนก็จะหักไปข้างบนเลย
อ๋อเขาหักกันอย่างนี้เหรอ
เออหักจั่งซั่นล่ะ
อุ้ยหน่อไม้หลายหลาย
อัน อยู่ข้างดากเธอกับอีกนอนึงนั่นน่ะ
ไหน
<laughs> บ่นั่นแม่มันสินั่งอยู่หั่นเออนั่นน่ะ
นี่
เปรียบเสมือนแม่น
อันนี้เฮ็ดอีหยังกินได้บ่ฮึพี่น้อง
บ่
โอ้ยดูเห็นไหม
ใส่เบิงเอาให้พี่น้องเขาเบิงเนี่ยป้าดน้องนกแม่
เก่งบ่
น้องนกกับน้องแนนเบิ่งสุดหาหน่อไม้น้องแนน
ชุดสวยๆค่ะพี่
หาหน่อไม้
นั่งดีไม่ดีระวังหน่อไม้ทำตูดเด้อ
พี่น้องเบิ่งปลาหาหน่อไม้
มันต้องขึ้นทางนู้น
โอ้เยอะมากพี่เมย์เราน่าจะมาตั้งนานแล้วนี่นะ
เออพี่สาพี่สา
อัน จ้า
พี่สามัวแต่ถือนั่นแหละอดได้หักกับเขาหรอกค่ะ
เออเอ้ยก็ว่าอยู่
ไปพี่เดินขึ้นไปปะ
ไปนาง
ตื่นตาตื่นใจได้นี่บ่เคยอันได้ฮักหน่อไม้จักเทื่อ
ว่าตั้งแต่พวกเธอได้ โอ้ยเนาะ
เออ
โอ้ก็ไม่คิดมันจะเยอะนะรู้เมียกระเป๋าใหญ่มา
เออ
บ่ฝนมันตกได้นั่งเธอ
เอาไปใส่ถุงแม่นาง น้องนก
อุ้ยหน่อไม้เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
เออหน่อไม้เป็นสลัดแม่
ตายแล้วบ่เคยเก็บโอ้ยพี่เมย์มัน
แล้วก็เดิน
หนูอยู่นี่หนูไม่เคยเก็บจักเทื่อแหม
รก
นางกันพ่อหน่อไม้หลายๆอันเดี๋ยวบัดนี้อันไว้ไทยเอ้ย
ถ่ายแบบ
พี่เมย์นี่มันเอานี้มันเป็นนั่นแล้วอ่ะ
พี่น้อง เห็นบ่นั่นนอมัน
สูงไปก็ไม่ต้อง
จังว่า
หน่อไม้นั่น
เหนียวอ่ะมันเหนียวจนมันทำให้
หน่อไม้บ่มันหนอมันพี่น้องค่ะ ขึ้นซากลากซีกลีก
มันเลิกมันเลิก มันนอสูงๆแล้วมันบ่มีผู้ใดเก็บอัน ว่าสิแก่แล้วเด้นี่เอ้ย
ซากลากซีกลีกอยู่ในป่าพี่น้องป้องปายเจ้าขา ไอ้ไซ
เยอะเลยเนี่ย โอ้โหแถบนี้เยอะมากเลยพี่นก โอ้ มามาเมีย
หนอใหญ่ตัวนี้
โอ้ยไม่เคยเก็บ ป้าด
ปาดพี่น้องอัน น้องแนนว่ามาอยู่อิตาลีตั้งโดนกับบ่ได้หาหน่อไม้จักเทื่อ
โอ้ยหนอใหญ่ไหมพี่
นี่พี่น้องขาเบิ่งข่อยสิฟ้าหัก
ป้าดหนอบักใหญ่นึงวะ พี่
ใส่เบิ่งปาด
หนอใหญ่ใหญ่ไหม
เบิ่งนี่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 หนอมันพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ
เบิ่งพี่เอ๋ยพี่
ใส่เบิ่งเออ
มันใหญ่แห้ง
อันมันบ่มีขนเนาะนางเนาะ
บ่มีขนไหมเนาะนอนนี่เนาะ นอดีไหมดอก
อันบ่พากันเอามีดเอาเมิดมาพวกเฮาก็ได้เนาะ
หนูก็บ่รู้ว่ามันสิหลายปานนั้น
บ่มีเสียมบ่มีมีดเด้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่
เออ
นมไม่สูงนะเธอ กำลังพอดีเลยเนี่ย
ปาดบักซากลากซีกลีก สางหลางอยู่
ถูกใจแห้ง
เนาะ
โอ้ แล้วก็โอ้โหนะมันนะ
จ้า
ชุดเตรียมพร้อมมาเก็บเห็ดเก็บอัน
<laughs> เก็บหน่อไม้
เบิ้งไม่เป็นหน่อไม้ว่าสิถิ่มดาก
ดีนะที่บ่พาน้องมานำอ่ะ
ก็ตอนแรกหนูว่าสิพาลูกมานำบอกละ
ไว้
ตายเลยบอกละ บ่คิดว่ามันสิ
พี่น้องเบิ่งฝุ่นหน่อไม้
ตายแห้งไหม
มันเป็นปลาเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ปลามันเป็นซากลากซีกลีกอยู่จังซี่ ปาดบ้านน้องนกนี่บ่อึดอยากอึดกินเนาะนางเนาะ
ถ้าเรารู้จักหามันก็ไม่อดอยากกับเขาหรอก
นางว่าคัน รู้จักหากับบ่อึดบ่อยาก ใส่เบิ่ง
ต้มต้มต้มทั้งเปลือกเลย
เออบ้านน้องเมมันอยู่ใกล้ๆสวนนี่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆป่าหน่อไม้เพียนางเพีย เดี๋ยว พุ่น
เนี่ยเก็บหน่อน้อยเล็กๆอย่างเงี้ย
เออน้อยน้อยๆนั่น
เห็นไหม เล็กๆอย่างเงี้ยต้มทั้งหน่อเลย
นางเคยแกงไหมนี่
เออแกงไม่เก่ง
เตี้ย
แกงไม่ค่อยเป็น
อันมันบ่มีน้ำยานางเนาะมียานางบ่แถวนี้
บ้านหนูมีกระปุกนึงนะเอ้ย
มีร้านจีนมันขายอยู่
อืม
แต่ว่า มันสูงแล้วมันจะหักยาก มันจะไม่ใช่นี่
โหเยอะมากเลยบักแก
หน่อเล็ก
พี่น้องข่อยงึดหน่อไม้อยู่อิตาลี
หน่อใหญ่ๆสูงมันนั่นก็แกะยาก อายะ
เสียดายเด้อเสียดายหัวใจ
หมอลำกับมาค่ะพี่น้อง
หมอลำกับม้านมอยู่ในป่าหน่อไม้ ลมไว้ไว้ใกล้ถึงทันว่าสิน
เดียวเว้นกำสัว
เออ ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะเนาะ
เออ
ใส่เบิ้งนาง
ฝนมันตกไง
คุณน่ะป้าดน้องแนน
เต็มแล้วแม่
เต็มถุงแล้วแม่
อันเต็มถุงแล้วแม่เอ้ย
จ้า
แกะเลยคะ
นั่งแกะเลย
แกะยังไงคะเป็นไม้เหรอ
มีดก็บ่เอามาสู มีดก็บ่พากันเอามา
มีดกับบ่เอามาพี่น้องแต่ปานนั้นก็ได้เต็มนึง
คิดว่าบ่มีนอแหม
แมน
นี่อ่อนๆ
อันน้องนกเอานี่ไปซะน้ำนาง
โห เยอะจัง
อืมเอา
อุ้ยนี่ก็หน่อเล็กๆเนี่ยเยอะแยะ
เออเอาไปต้มกินกับตำหมักฮุงเนาะ
โอ้ยบ่ว่าเลยเอ้ย
ป๊าดเอาจนไว้เต็มถุงแล้วอีพ่ออีแม่
บ่ได้หอดไปถอดใส่ได้เอ้ยอยู่เมืองนี่ซื้อ
เออ
โหพี่เมย์เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยถ้าฉัน
โอ๊ยน้องนกเฮียเฮีย
มานะเนี่ย
บอกตั้งแต่ปีที่แล้ว
จักเด้
เขาบ่พากันอยากมานำว่าติ พี่น้อง
ใหญ่ๆ
ข่อยมาอยู่กาดาเซอยู่อิตาลีข่อยก็มาพ่อน้องไม้มาพ่อน้องๆมีแต่คนหนาฮักน้องเมมื้อนี้มาบ้านน้องเมค่ะ อันนางอันเฮ็ดแนวอยากแนวกินสู้กิน
นี่ยังไง
กินข้าวแล้วแล้ว
ไปเลยหักเนี้ยเห็นไหม
โอ้หักเอาสิเตี่ย
อือหือ
โอ้ยปอกเอาสิมันบ่มีขนดีเนาะนางเนาะ
ไม่มีขนที่นี่
อืมมันบ่คายว่ะ
เออใช่หนูว่าหนูไม่มีขนเนาะ
เนาะ เออหน่อไม้มันบ่มีขนคือบ้านเฮาฮะ
เนี่ยเราหักยอด
อันมันขมคักบ่ล่ะนาง
ไม่ขมหน่อไม้หวาน
สร้าง
แต่ว่าจะบอกเลยว่ามันอยู่ได้ไม่นานเหมือนหน่อไม้บ้านเรานะ
แม่นบ่
มันอมน้ำง่าย
อืม
แล้วดองก็ไม่ใช่ว่าดองง่ายๆนะหน่อไม้
เห็นไอ้สามเรา
ติ
นี่น่ะ
ไปขายอยู่นะ
อิหยังก่อนนาง
เนี่ยหัก
หนูเห็นไอ้สามมันเอาไปขายอยู่
อืม
ก็ขายสมัยก่อนก็ไปขาย
ติ
เนี่ยเห็นไหมเราหักอย่างนี้เลยอ๋อเอาวางนี่ก่อน
อืม
โอเคค่ะ
ป้าต้องแกะเอา
ป้าดพี่น้องป้องไป
โอ้ยนี่
ที่มัน
เจ้าค่ะ
ถ่ายไปให้น้องมดดูสิเนี่ยพี่เมย์
เอาออกก่อนเพราะว่าใหญ่ๆเราไม่ต้องเอาไป
อืมแม่นอีหลี
เราแกะไปเลยไง
ถูกเลยใช่ไหมมันเยอะหลาย
เนี่ยหักอย่างนี้เลยหักปลายนะ
อืม พี่น้องหน่อไม้หวานอีพ่ออีแม่เป็นตาแกงแซ่บ โอ้ยข่อยพ่อแล้ว
เนี่ย
อันย่างจากบ้านข่อยมาบ้านน้องน้องเมก็แค่ ประมาณจักอัน 10 นาทีได้ก็ฮอดบ้านน้องเมแล้วค่ะ
10 นาที
หน่อไม้แบบว่า ถูกใจแขก
เมียนบ่พุ่นน่ะน้องนกก็หอบก็สิน้องอันแหนนหอบก็สิบ่ไหวพ้องสุดกระโปรงแล้วระวังกระโปรงหน่อไม้อัน
ชุดเกาะอกมาเลย
อย่านั่งต่อเด้อนางเด้อ
มาเป็นชุดเกาะอกมากันเลยนะ
โอ้ยแบบเซ็กซี่อย่างคักเลยน่ะสุดหาหน่อไม้นางน่ะ
เนี่ยต้องหาหน่อเล็กๆอย่างเงี้ยไปต้มทั้งหน่อ ส่วนหน่อใหญ่ๆหักเลยค่ะเพราะยังไงมันยอดมันยาวเนาะ
แม่นบ่
เออ
นี่เห็นไหม
อืม
นางแนนเขาเป็นซุปตาไทยแลนด์เดส
เออ
อือหือ หายนะ
อัน
พี่เอ้ยหนักกว่าอีก
น้องเมย์ว่า
หน่อใหญ่ๆแล้วโล่งแล้วแบบเป็นสวนแบบโล่งไม่มารกอย่างนี้เลยนะ
อืม เตี้ย
เพราะเจ้าของเขาจะดูแลด้วย
อืมเขาไม่ว่าเราเหรอ
เขาให้ไปตัดเพราะว่าคนอิตาลีอ่ะเขาจะใส่ยาค่ะเพราะว่าหน่อไม้มันไม่เหมือนเป็นหน่อไม้กอบ้านเรา
อืม มันขึ้นเยอะใช่ไหม
เขาจะเอา
อืม
หน่อไม้นี่มันจะไปเต็มรากใช่ไหม
เป็นทำต้น เขาจะเอา
อืม
รากมันจะผุไปทั่วเลย
ต้นไม้ เขาจะเอาไม้
อืม
เขาก็จะเอายาน่ะ โรยๆนอกป่าเพื่อที่รากมันจะได้ไม่ออกไปนอก
อืม เหมือนจะฆ่ามันใช่ไหม
ใช่ หัวฉันหัวฉัน
อืม พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะสิอันได้ปอกหน่อไม้ซอยกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวปอกแล้วๆจังสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพุ่นน่ะน้องสองคนยังหาอีกต่อไปเพลินๆของเพิ่นเพิ่นมัน พากันปอกไปพร้อมค่ะพี่น้องค่ะนี่นั่งปอกอยู่ในป่าเลย
หากะหา
มีดก็บ่เอามาผู้หาก็หาบาดนี้น้องคนหนึงกำลังกลับไปเอามีดกับถุง ว่ามันไม่สิบ่มีก็เลยเอามาแค่ถุงเดียวน้องเอาไปไว้บ้านแล้วถุงหนึงเนาะค่ะ
มันหลาย
มันหลาย
หลายแห่ง
นางเดินไป1 ครึ่งชั่วโมงได้มาหน่อหนึ่ง
อันชุดหาหน่อไม้โคตรจ้าบเลยค่ะ
หนูว่าฝั่งนี้ไม่มีต้องฝั่งนี้ ชุดหาหน่อไม้เกาะอก
<laughs>
เกาะอกมาเลยค่ะ
โอ้ย
หรือว่าที่หรือว่ามันจะไม่
ยุง
เป่ง
นึกว่ามันสิบ่หลายติ
นึกมันสีบออันนี้ไหม
พอแล้วมั้ง
ที่หลาย
ไปเดินลอดกับเขามั่งดีกว่า
รอดดู
เดี๋ยวเขาไปเอาถุงมาเดี๋ยวก็มีที่ใส่แล้ว
ปะเนี่ย อืมแม่นอยู่ รอดไปนาง
ทั้งผียังหลาย
พูนปลาหน่อไม้พี่น้องค่ะหาไปเรื่อยๆขึ้นสูบรูปซาบลาบ หลายค่ะพี่น้องค่ะยุงกัด ข่อยก็ใส่กระโปรงสั้นมาคือกัน <laughs> บ่ได้ลื่นกันเลย เออ เออ <laughs> จากละ คุณมาแล้ว ป๊าดน้องนกเอาถุงมักใหญ่มามาละมา <laughs> มาแล้วได้ไว้จังใจค่ะอีหลีผัวถุงใส่หน่อไม้นางอ่ะ เบิ่งดูสุดหาหน่อไม้แต่ละคนน่ะพี่น้อง หุ่นกับพ่อปานนางแบบ
เอาเลยนี่ถุงสองอัน
<laughs>
นี่มีดอยู่ตรงนี้จ้ะ
จะเลื่อนพอโหลดชุดหาหน่อไม้เบิ่งดู
อ๋อที่แกะแล้วก็เอาไว้ในนั้นเลยเหรอ
เออก็เอาไว้จังซี่แหละนาง เขาใส่ถุงเดียวกับพอเนาะบ่ต้องใส่สองถุงมันสิเลอะหลายใบโพด
ไม่หลับเล่น
โหระวังจะหลับนะน่ะ
นิกกี้ก็ทำมาเตรกาแฟ
ฮะ ทำอะไรนะ
ทำกาแฟ
กินกาแฟอีกแล้ว บ้าน
มากินข้าวบ้านนางอันนางพากันนั่นตำบักหุ่งสู้กันกินนางเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู้กินพี่น้องแฟนนางก็ดีดีเฮ็ดอันต้มกาแฟสู้กิน ข่อยว่าโอ้ยคันไปบ้านเอื้อยคือสิบ่เป็นสีดอกนางเอ้ยว่า <laughs> เพราะว่าแฟนข่อยบ่มาได้มาดูแลหมู่พวกปานนี้ สอนแฟนเขาเจ้า น่าฮักหลาย คนอิตาลีเพราะเป็นคนไทยเอาโลดพี่น้องเอ้ย
เอา ว่านกเอาทิ้งไว้พี่ก็ถุงนึงไง ลืมไปว่าตัวเองมาสองถุง
อ๋อนางจะเอาไปใช่ไหมจะให้พี่เอาอันนี้ใส่นี้เลยไหม หรือว่าไง
พี่ใส่อันนั้นเลยก็ได้มั้งคะพี่
เออ
โอ้โอ้หนูจะล้ม
ให้ใส่อันไหนใส่อันนู้นเหรอ
จ้ะ นี่หนูไปเก็บอันนู้นก่อน
เออ สุดหาหน่อไม้นางแบบโอ้ยเงือดไหลเงือดสมอง อันพวกเขานี่ก็พากันมาลุยป่าพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลายอันใดสิมาเกินนี่
อยากคักสัว หาปลาหาหน่อไม้สมอยากมาสัว
สมคักบ่สู
หาหนูไปเอามาเข้าปาก
อัน สมอยากบ่บาดนี้ได้หน่อไม้เป็นซากลากซีกลีก
พี่ชื่ออะไรรู้ไหมเพราะว่ามันแกะมาแล้วมันได้น้ำได้เนื้อไหม
สะอ่อนพี่น้องหน่อไม้มันหวานเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ผัดใส่หยังก็สิแซ่บบัดนี้แกงใส่น้ำยานางขุนๆข้าวเบื่อข้นๆเนาะข้าวเหนียวคุยเนาะบาดนี้เนาะ พวก ห้อยปอกไว้ อีหยังก่อนนาง
ว่าแล้วพี่สาวก็ทำให้กินด้วย
<laughs> แม่นบ่
พี่เขาบอกบ้านพี่เขาบ่มีอะไร
เรารู้ว่ามันหักง่ายเราก็เอาแต่อ่อนๆไงแก่ก็ไม่เอาแล้วตอนแรกๆเรา
เออ ตอนแรกเฮอไง
ตาตื่นใจกันเลย
เออ
มันเยอะไง
มันหลายหลาย
ตื่นตาตื่นใจ
อ่อนๆต้มแบบนี้แล้วแบบว่า
เริ่มพักกันกลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ได้3 ถุง
ไม่ได้ไปไกลเด้อค่ะอยู่แค่บริเวณนี้
ไม่ได้ไปไกล
มีเลยนะนี่
เสียดาย ล็อกกี้เลย ไอ้ล็อกกี้อะ
เออเดี๋ยวไปอวดเดี๋ยวไปอวดน้องหน่อยวะให้
พากันลงมาจากเขาแล้วพี่น้องค่ะ
สภาพ
หัวยองหัวยอง
เมื่อกี้มาแบบสวย
โอ้รถมันสิมาทางเฮาบ่โอ้บ่มา
ไม่รถไฟนู่นบนหัว
พี่น้องค่ะ
สามถุงอ่ะ
สามถุงถุงนึงไปไว้บ้านแล้ว
หลายหลายค่ะ
หลายค่ะค่ะ
เยอะมากเลยนะป่าจ้อยนี่แต่เยอะเลย
สามสาวสี่สาวหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องไปเจ้าขาคลิปหาหน่อไม้เพราะไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ หาหน่อไม้ครั้งแรกในอิตาลีค่ะหมานคักค่ะพี่น้องค่ะ
หวานค่ะ
ขอบคุณพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ จะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศอยู่บ้านน้องเมย์ นี่แหละค่ะ กำลังจะพากันย่างลงไปบ้าน มาจากป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ก็อยู่บ่ไกลบ้านค่ะย่างบ่พอหานะ10 นาทีนี่แหละประมาณ10 นาทีย่างไปค่ะ